เพิ่งเดินทางมาถึงศูนย์ธรรมกมลาจังหวัดปราจีนบุรีครับ เพื่อที่จะมาเข้าฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐานในหลักสูตร 10 วันพิเศษสำหรับศิษย์เก่าครับผม เมื่อเช้าก็ได้ไปขุดดินเพื่อที่จะทำบ่อปลาเล็กๆนิดนึง แล้วก็ ขับรถพาลุงอุ้ยไปซื้อปุ๋ยเพื่อที่จะมาหว่านในนาข้าว หลังจากนั้นเนี่ยกินข้าวกินอะไรแล้วก็ ขับรถมาเนี่ยครับเพิ่งมาถึงก็3 โมงกว่าๆแล้วเหลือเวลาอีกชั่วโมงเศษผมก็ต้องเอาโทรศัพท์ไปฝากครับ แล้วก็คงไม่สามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆได้อีก10 วัน เมื่อกี้เจอเจ้าหน้าที่รดน้ำต้นไม้ก็เลยเข้าไปพูดคุย เจ้าที่บอกว่า เนี่ยเห็นไหมรั้วเหล็กที่มันหักงอพังนั่นนะบินเลยเนี่ย เป็นเพราะว่าต้นไทรข้างหลังเนี่ยมันโค่นล้มลงมา ล้มเลยกระทั่งว่ารากเนี่ย งัดขึ้นจากพื้นเลย แต่โชคดีมากเลยครับว่าล้มมาแล้วก็ไม่โดนองค์พระพุทธรูปครับผมไม่โดนกระถางต้นไม้ ล้มเรียกได้ว่า หลบไปหมดเลยครับผมมีไปจนถึงตรงนู้นเลยครับ ก็ เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าโชคดีจริง ๆ ครับผม เรื่องที่จะพูดคุยในวันนี้ก่อนที่จะไม่ได้เจอเพื่อนๆอีก10 วันก็คือว่า มีบางคนสงสัยครับ เพราะว่า บางคนเนี่ยได้ไปพบเจอหรือมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลที่ได้เข้าหลักสูตร 10 วันมาเป็นจำนวนมาก ผ่านการเป็นธรรมะบริกรมาหลายคอร์สแล้วก็เข้าหลักสูตรระยะยาวมาทั้ง 20 วัน 30 วัน 45 วัน 60 วันมาก็หลายคอร์สแล้วเนี่ยหลายครั้งด้วย แต่ บางครั้งก็พบว่าคนเหล่านั้นเนี่ยยังมีพฤติกรรม หรือเรียกได้ว่ายังอารมณ์ฉุนเฉียว <laughs> ยังหงุดหงิดขี้โมโห ยังแสดงพฤติกรรม ที่ทำให้เขาสงสัยว่า ทำไมคนที่เข้าหลักสูตรระยะยาวมาขนาดนั้นแล้ว ถึงได้มีพฤติกรรมแบบนี้ ถึงได้แสดงพฤติกรรมแบบนี้ ถึงได้มีอารมณ์แบบนี้ ถึงได้แบบโน้นแบบนี้อะไรก็แล้ว แต่ เขาก็เลยมีความสงสัยว่า คอร์สต่างๆเนี่ยหลักสูตรต่างๆ ระยะยาวเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าทำไมคนเหล่านั้นถึงไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่เปลี่ยนแปลงนิสัย ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเอง คืออันนี้ผมขอพูดในฐานะ ส่วนตัวครับไม่ได้พูดในฐานะตัวแทนของ แนวทางนี้ไม่ได้พูดในฐานะตัวแทนของใครเลย ขอเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันก็คือว่า เราต้องแยกให้ออกครับระหว่างตัวบุคคลกับตัวหลักสูตร เปรียบเสมือนโรงเรียนครับโรงเรียนมหาลัยวิทยาลัยที่เราเข้าไปเรียนไปศึกษาเพื่อนำความรู้ไป ใช้ประกอบอาชีพในชีวิตของเราในอนาคตเนี่ย ในโรงเรียนก็คงอาจารย์ท่านอาจารย์ก็คงจะมีการสอนเรื่องของวิชาชีพเรื่องของจริยธรรมคุณธรรม พฤติกรรมที่ดีที่เราควรจะ แสดงออกควรที่จะไป ใช้ในเวลาที่เราออกไปดำเนินชีวิตไปมีสังคมเนี่ยเขาคงสอนสิ่งที่ดีๆให้เราครับ คราวนี้เนี่ยบุคคลบางคนก็ ไปปฏิบัติตามที่อาจารย์สอนบางคนก็ไม่ไปปฏิบัติตามดังนั้นมันก็จบออกไปแล้วจากโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือ วิทยาลัยต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลคนนั้นครับว่าเขาจะนำความรู้ที่ได้จากท่านอาจารย์เนี่ยไปประยุกต์ปรับใช้อย่างไรบางคนอาจจะพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมมีศีลธรรมบางคนก็อาจจะไปทำผิดศีลธรรมอันนั้นก็บังคับไม่ได้ครับแล้วแต่ตัวบุคคล ก็เปรียบเหมือนกับการที่บุคคลต่างๆมาเข้าฝึกอบรมวิปัสสนาในคอร์ส10 วัน 20 30 45 60 หรือ 10 วันพิเศษที่ผมกำลังเข้าเนี่ย หลักสูตรต่างๆมันดีอยู่แล้วครับผมมันผ่านการศึกษาค้นคว้าเก็บรวบรวมข้อมูลทำการวิจัยลองผิดลองถูกมาเป็นระยะเวลากว่า10 ปีเลยครับผมดังนั้นเนี่ยหลักสูตรต่างๆมันมีความเหมาะสมอยู่แล้วครับส่วนตัวบุคคลนั้นเนี่ยที่ได้มาเข้า รับการฝึกอบรมเนี่ยก็เพราะว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยได้ตามเกณฑ์ท่านอาจารย์จึงพิจารณาให้เข้ารับการฝึกอบรม ส่วนหลังจากฝึกอบรมไปแล้วเนี่ยบุคคลคนไหนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถเฝ้าดูความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่ร่างกายเวลาจิตใจเราปั่นป่วนอารมณ์ปั่นป่วนสามารถที่จะ มาสังเกตลมหายใจได้ไหมมีสติดึงกลับมาได้เร็วแค่ไหน มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลคนนั้นครับผมว่าเขานำวิชาความรู้เนี่ยที่ได้ฝึกอบรม นะครับในหลักสูตรต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตหรือเปล่า ถ้ามาฝึกอบรมแล้วเนี่ยแล้วยังมีอัตราว่าฉันเนี่ยได้เข้าหลักสูตรระยะยาว หลักสูตร20 วัน 30 วัน 45 60 วันมาเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วเนี่ยแล้วฉันมีคนมีอัตราทุกคนจะต้องสู้ฮกฉันนับถือฉันเกรงใจฉันยอมรับฉันว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเหมือนยศทหารครับ3 4บ้าง5บ้างอ่ะอันนี้ก็ถือว่า ไม่ใช่แล้วครับผมเราไม่ใช่แล้วครับยิ่งเราเข้าฝึกอบรมมากเท่าไหร่เรายิ่งปล่อยวางตัวตนมากเท่านั้นครับดังนั้นขอให้เพื่อนๆแยกให้ออกครับระหว่างหลักสูตรที่เขามีอยู่แล้วกับบุคคลนั้นครับผมขอทุกคนเจริญก้าวหน้าในหนทางของการวิปัสสนาครับแล้วอีก10 วันเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ